นี่ดูลองกินน้ำดิอ่ะนี่เห็นน้ำไหม เออลองให้มันสำรวจดูก่อนเฮ้ยมันชอบกิน
โอเคครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ ผมแบงค์ IToYou Channel นะครับ วันนี้ผมมีของมารีวิวอีกแล้วนะครับ ก็คือผมสั่งมาจาก Shopee อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ ผมสั่งอะไรมานะฮะ เปิดดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ แฮนมาแล้วดูออกไหมเอ่ยว่าเป็นอะไร ผมก็ เครื่องน้ำพุแมวนะครับ น้ำพุแมวเอาไว้ให้แมวกินน้ำครับ มันจะดึงดูดให้แมวกินน้ำได้เยอะขึ้น จริงเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราต้องไปลองกันนะครับ ก็หน้ากล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จุได้สองลิตรนะครับ มันก็มีบอกว่าสองลิตร เดี๋ยวเราไปดูข้างในมันเลยดีกว่า เปิดกล่องออกมาก็จะเจอนี่เลยนะครับ ตัวเครื่องเลย แล้วเราก็จะเอาตัวเครื่องออกมาเลย ข้างในก็จะมีพวก ก็จะเป็นพวกอะแดปเตอร์นะฮะ เดี๋ยวผมแกะมันเลยดีกว่า อะแดปเตอร์แกะมาเลยนะ นี่อะแดปเตอร์ อันนี้อะแดปเตอร์ ศูนย์จุดสอง แอมป์นะครับ ใช้ไฟบ้าน หนึ่งจุดสอง แอมป์ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น สาย ยู เอส บี นะครับ ข้างในก็จะมีบอก คู่มือนะครับ คู่มือเป็นภาษาจีนนะครับ เก็บไว้ก่อนเผื่อเราใช้ไม่เป็น อันนี้ก็จะเป็นคู่มือประกอบมันเหมือนกัน เราก็จะมีอะไรอีกเอ่ย น่าจะเป็นตัวกรองนะ นี่ตัวกรอง แล้วก็ไม่มีอะไรละข้างใน ข้างในก็จะใส่น้ำสองลิตร อ่ะ อันนี้ไว้ตรงนี้นะ เรามาดูอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นฝาครอบมันนะ ฝาครอบ อันนี้ก็จะเป็นตัวปั๊ม สายไฟก็ยาวประมาณเมตร เมตรครึ่ง ต่อสายไฟนี่นะครับ เสียบไปเลย ใส่ไปแล้วนะครับ สายไฟใส่ตรงนี้ อันนี้เราจะใส่ใส่แบตก็ได้นะเนี่ย หรือไม่ก็ใส่นี่แล้วก็เสียบเข้ากับปลั๊กได้เลย เดี๋ยวเราไปลองดูเลยดีกว่า เดี๋ยวผมไปเอาน้ำก่อน เดี๋ยวไปเอาไอ้ตัวทดลองแมวมาด้วย โอเคแป๊บนึงนะครับ มาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทดลองเลยครับ ผมมีแบต power bank อยู่ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะลองเสียบ power bank ดูด้วย อย่างแรกเลยก็คือเราเปิดฝามาก่อนเลย เราก็เทน้ำไปเลย ผมจะเทไปให้มันนี่เลยนะ เทหมดขวดไปเลย โอเค นี่ได้หมดขวด ขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรก็จะได้ประมาณนี้นะ ได้แค่นี้ แล้วก็จะมีบอกระดับน้ำด้วยนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ ไฟเตือน น่าเป็นพวกไฟเตือน พวกฟิล์ม พวกกรองนะครับ โอเค เราก็เอานี่มาใส่เข้าไป นี่ เดี๋ยวผมจะลองเสียบกับ power bank ดูนะครับ power bank นี่เลย โอเค เสียบแล้วก็กดตรงนี้เลย ว้าว นี่ น้ำไหลแล้วครับ ดูว่าเจ้าแมวมันจะกินไหม เนี่ยครับ น้ำ ตอนนี้น้ำพุมันไหลมาแล้ว น้ำมันก็จะไหลมาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะวนวนวนอยู่อย่างนี้ ไหน จู ลองกินดิ จู นี่นะครับ ผมเสียบกับ power bank ก็ได้แล้วนะครับ จูลองกินน้ำไหม เดี๋ยวลอง มัน
จูลองกินน้ำดิอ่ะเห็นน้ำไหมเออลองให้สำรวจดูก่อนเฮ้ยมันชอบกินยังไงยังไงสำรวจไปก่อนจูมันไม่สนใจเลยเอาใหม่เดี๋ยวผมต้องจับให้มันกินให้ได้ต้องฝึกให้มันกินก่อนนะจูรู้จักน้ำไหมอ่ะกินน้ำกินน้ำดิไอ้อ้วนโอ้มันไม่สนใจเลยจูจูต้องกินน้ำนะเห็นไหมเราต้องสนใจน้ำก่อนดิน้ำน้ำมันไม่สนใจน้ำเลยครับเราต้องให้มันกินให้ได้มันไม่สนใจน้ำเลยครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองไปตั้งแล้วก็ฝึกให้มันกินเรื่อยๆ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมลองไปตั้งแล้วก็ฝึกให้มันกินเรื่อยๆ นี่ดูใช้แค่ใช้แค่ power bank เองนะครับ เนี่ยผมเสียบกับ power bank มันก็ทำงานแล้ว เห็นไหมน้ำมันก็จะผุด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 ตรงนี้เลย ไม่มีเสียงเลยนะครับ เสียงนี่เงียบเงียบสนิทเลยเสียงอะกินไฟก็น้อย เดี๋ยวก็ผมก็จะเสียบไว้อย่างนี้เลย ใช้ power bank ก็ได้ power bank หมดเราค่อยไปชาร์จเอา ราคาเดี๋ยวผมบอกราคาใหม่ก่อน ราคามันเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเท่าไหร่นะ ผมซื้อมาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ Xiaomi น้ำพุ Xiaomi ราคาแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ก็น่าจะทำให้เจ้าแมวกินน้ำกินน้ำได้เยอะขึ้นนะ ทาสแมวต้องโดนอีกแล้ว สองสามอย่างได้แล้วมั้งเนี่ย คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ดีกว่า เดี๋ยวผมไปสอนแมวกินน้ำก่อน เหมือนว่ามันจะกินไม่เป็นเลยอะแมวมันโง่มากเลยแมวผมเนี่ย <laughs> ไปก่อนดีกว่าครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับผมด้วยนะครับ ไปก่อนครับ เราไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย